<sighs> ที่ไหนวะเนี่ย ทำไมผมตัวเหลี่ยมงี้นี่ ปกติเป็นเลโก้ใช่เหรอ อันนี้มาเป็นพิกเซลเลย หรือว่า เฮ้ย ทิ้งเลย เฮ้ย นี่มัน มาครับ โอเค ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ ซึ่ง modpack ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ modpack Beyond depth ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่า modpack นี้คอนเทนต์ค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่า quest น้อยมาก สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าทางคนสร้างนี่เขาต้องการให้มีรูปแบบการเล่นที่มากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเตรียมขนมไว้พร้อม และไปเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า modpack นี้นี่ผมเคยแอบเล่นมานิดนึงนะ เพราะฉะนั้นในช่วงประมาณต้นเกมเนี่ยผมก็จะมีความรู้มาหน่อยนึงนะ แต่พอมากลางเกมถึง late game เนี่ยอันนี้ผมก็จะไม่ค่อยรู้อะไรเนาะ แล้วก็ระดับความยากที่ผมเล่นนะ ก็เป็น survival ธรรมดานะ ผมไม่ได้เล่น hardcore หรือว่าโหมดอะไรนะ นี่เป็นโหมดนี่โหมด normal นะ นี่เป็นโหมด normal
โอเค
mod นี้ตอนกลางคืนนี่ค่อนข้างอยู่ยากเลยนะ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีบเริ่มกันดีกว่านะ เพราะว่ากว่าจะได้ footage ที่ดีๆเนี่ยผมเปิดไปหลายรอบแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพระอาทิตย์นั้นจะใกล้ลับขอบฟ้าแล้วนะ งั้นเอาเป็นว่าเรารีบลงจากตรงนี้ดีกว่านี่ ไหนผมเกิดใน jungle นะ นี่ดูเอา นี่เป็นเกาะเลย โอ้สวยนะ แล้วตรงกลางเหมือนเป็นป่าธรรมดานะ ดูจากสีเลย โอเค เราต้องลงเล็งไป งอ โอ้ดูดิสินี่มัน bamboo creeper เป็นมิตรนะเนี่ย ไม่โจมตีแล้วนะ โอ้14 งั้นเรากด shift ไปเลยแล้วกัน ไม่ใช้ mod พุทแล้วกัน ซึ่งไอส่วนล่าสุดที่ผมเล่นถึงนะก็คือ Nether นะ ผมถึงแค่ Nether แล้วก็ เลิกเล่นเลย คือคิดได้ว่าแบบ ถ่ายก็น่าจะ work นะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ไผ่ไปหน่อย สงสัยคืนนี้เราคงได้ขัดห้างว่ะทุกคนนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณดูจากช่องอื่นนะ จะสังเกตได้ว่าพวก monster skin มันจะไม่เหมือนแบบนี้นะ มันจะเป็นอีกตัวนั้น แต่ไม่ต้องห่วงนะมันคือ modpack เดียวกันนะ มันคือ mod เดียวกันแค่ว่าผมเอา texture มันออกนะ เพราะว่ามัน lag นะ แถมมันมองยากด้วย ก็ขออนุญาตหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ ขอฆ่าก่อนเลยแล้วกัน ตูม ตูม นี่ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามตายให้น้อยที่สุดแล้วกันนะ เพื่อเพิ่มความท้าทายนะ ถึงแม้เราก็อยู่ในโหมด normal นะ แต่ผมก็จะเล่นให้มันเหมือนอยู่ในโหมด hardcore กันนะ เดี๋ยวเราหาต้นไม้ขัดห้างสักต้นแล้วกันนะ โอ้ โอ้ ไม่นะ เลือดไหล ซอมบี้ เราถอยกันดีกว่านะ เฮ้ย อ๋อ ลืม <laughs> เลือดไหล เลือดไหล โอ้ย เออ เออ ใจเย็น โอ้
หวี
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ โว้ โว้โว้ โว้โว้ใจเย็นนะน้องยังไม่ครบวันแรกเลยเฮ้ยโอเคแต่ถ้าตกวันนี้ก็ดีนะเพราะว่าเราไม่สามารถทำอาวุธหินได้นะอุปกรณ์หินทำได้แค่ไม้นะเกมนี้เขาลบอาวุธหินออกไปเราต้องใช้อาวุธ copper แทนแล้วก็เอา copper ไปขุดเหล็กต่อได้ โอเคหมดแล้วเดี๋ยวเอาถ่านนิดหน่อยกัน ย่างหนอนกินก่อนนะเนี่ยอย่างน้อย <laughs> ให้เลือดมันรีหน่อยแต่ไม่น่าพออ่ะทรงนี้อาหารไม่น่าพอนะงั้นต้อง save หน่อยละ save แบบสุดตัวเลย นี่ทีนี้ก็ช่องนี้นะ โอเคหวังว่าคงไม่มีตัวปีนเข้ามาหรอกโอเคต่อไปอุ่น copper เลยกันต้องอยู่แบบหน้าจอนี้เป็นสักพักนะ ขออภัยด้วยนะผมเดินแล้วแบบลืมดูนะไม่ได้ดูทางนะ ไม่ค่อยชอบมุมมองนี้เท่าไหร่เลย มันไม่ชินเลย เอาจริงมันก็กดปิดเลยนะก็คือกด F6 นี่มันก็จะเป็นธรรมดาแต่ผมต้องการความเร้าใจนะนี่เลยเดี๋ยวทำดาบก่อนแล้วกันนะเผื่อเกิดเหตุสุดวิสัยได้ใช้ เดี๋ยว pickaxe มาขุดหินต่อแล้วกันไม่มีทำ เผื่อเจอดีๆ โอเค โอ้ เดี๋ยวผมลองขุดนะลองดูอาจจะเจอหน้ามันเลยนะ เนี่ย
Hello, how are you?
เฮ้ยตีได้ตีได้ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิโอ้โห เฮ้ยตีถึงตีถึง มือยาวกันนะเนี่ย นี่ไงโดน เราจะกินเนื้อมัน เราจะกินเนื้อซอมบี้นี่ จะลงไปเอาไงวะเนี่ยไม่อยากอยู่อย่างนี้นานๆเลยไม่ชอบเลย เดี๋ยวผมจะลองเจาะขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะ glass block แล้ว ด้านบนเป็นพื้นผิวโลกแล้วเดี๋ยวเรารอเช้า เนี่ยจะเช้าแล้วโอ้ อย่างแรกผมต้องทำนะเฮ้ยเกือบแล้ว เดินมาไกลนิดนึงนี่คือโดนแล้วนะ เฮ้ยกระโดดด้วยมันกระโดดด้วยเฮ้ยสยอง โอ้โหฝนตกโอ้โคตรสวย คือ แม่งเอ้ยจะซวยไปไหนวะ สถานการณ์ในแก้ไงดี เชิบ เราต้องค่อยๆคือ ถ้าเราวิ่งจะทันปะเนี่ยผมกลัวมอนแค่ตัวเดียวนะคือ skeleton นะกลัวแค่ตัวนั้นเลยไปลุย เฮ้ย skeleton แมงมุม <laughs> ยังไม่ตาย เฮ้ย อย่านะ เฮ้ยบ้าน ขออาหารหน่อย โอเค วู้ แจ็คพอตอ้าวสวัสดีน้องชายหิวเปล่าหิวเปล่าเคสน่าจะพอพยุงชีพได้อยู่นะ เดี๋ยวเรารีบไปกันต่อดีกว่านะเดี๋ยวเราเอาเซงได้เลยกัน เฮ้ยเดี๋ยว โว้เฮ้ย ด้านนอกมอนเยอะว่ะ
A few moments later.
เราเข้าทะเลทรายดีกว่านะโคตรเท่ มาแวว พายุกำลังเข้าเลยเนี่ย เฮ้ยอย่านะ อย่าเพิ่งทำฉันยังไม่พร้อม เก็บไว้ก่อนกระบองเพชร มีอาหารด้วย นี่เก็บมาเผื่อใช้เผื่อใช้ไปนะไป โอ้ยมีหลอดบอสเลย แต่ว่าบอสอยู่แถวนี้ เริ่มมาเจอบอสอีกแล้วต้นเกม ทำไมต้นเกมเราโหดร้ายขนาดนี้เฮ้ยมีเวตรงด้วย <laughs> เวสโตน นี่ไงข้างหน้าเราบอส เป็นแคมป์มันแน่ๆใช่ไหม ไม่รู้ตรงนี้ปะเนี่ย เดี๋ยว mark ไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรา mark ไว้ waypoint นี่ถ้าเกิดเป็นบอสผมจะเขียนแค่นี้แล้วก็ใช้สีนี้ ดักเลยโอเค ถึงแล้วแพ ย่าโอ้ อะไรวะเนี่ยไอน้ำ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไม่เห็นได้เลย โอเคอู้ sharpness 3 efficiency 4เอาแล้วให้เลือกแล้ว คุณจะเอาอะไรระหว่าง sharpness 3ใส่ดาบหรือว่าจะเอาขุดเร็ว4นะ <laughs> จะเอาดาบแรงหรือว่าจะขุดเร็วดี แต่อันนี้เอามาก่อนนะ puffer fish ปลาปักเป้าโห power 4โอ้ธนูดีนะแต่มันติด curse อะ เดี๋ยวเก็บขนแกะด้วยนี่ เอ้ยไม่เห็นได้เลย พระเจ้า โอเค เฮ้ย เสียงแล้ววะ หลอนนะเนี่ย นี่ยังจะ ขนแกะกระเด้งลงทะเลไปแล้วท่ามกลางสายฝนภาพที่สวยจริงๆเลยดูสิ โอเคน่าจะนอนได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปไหนดีนะ เหมือนดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในโซนทะเลทรายกันตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าทะเลทรายต่อกันแหละเพราะว่าทะเลทรายก็ดูมีอะไรน่าสนใจเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราไปเลยข้ามฝั่งกันอ๋อ sugar cane เยอะเนี่ย เก็บไป เฮ้ยข้างหน้ามีบ้านข้างหน้ามีบ้านเว้ย อุ้ยกล่อง Ender ว่ะ ของบ้านสองหลังนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่เฮ้ยมี lodestone เนี่ย ไม่ธรรมดาที่นี่ เก็บมา อะไรไม่รู้เก็บมาเพลงเผื่อฟัง โอเคนี่ โอ้ โหของดีของดี โอเค ไปต่อ อร่อยอร่อย โอ้ เอ้ยกินเอ้ยกินแล้วเจ็บโอ้ไม่น่าเลย ผมก็นึกว่ามันกินได้ โอ้ พีระมิด นี่ไห ตีไหตีไห ขอส่องดิ คืออะไรไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่เคยเห็น เดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดผมไม่รู้ผมก็จะใช้เป็นอันนี้แทน นี่เลยเป็นสีขาวนะเหมือนเราเล่นเกมแบบพวกไอ้ GTA อะไรเงี้ยนะ quest side quest side quest โอ้เดี๋ยวเราไปเที่ยวเรือนั้นดีกว่าดูซิว่าจะมีอะไรบ้างทิ้งไหมเฟกไว้ก่อนแล้วกันนะ เราเอาที่สำคัญก่อนนี่ มีอะไรให้ปล้นไหมเนี่ยโห นี่พี่จะไม่มีอะไรให้ผมเลยอาชีพก็ไม่มี <laughs> โอ้ยเอมโร เก็บไปได้ เอามา นี่ไปไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ quest เปิดดูตรงนี้ก็ได้นี่ แต่เราพูดถึง quest เราไม่ได้ทำตาม quest เลยนี่หว่า เราเล่นแบบชิวๆนะ อุ้ยปลาเยอะว่ะ อุ้ยปลาเยอะเว้ย ดูสิ ง่ะอาหาร แบบ unlimited โอเคไปกันต่อ เฮ้ยนี่ไงตะเกียงเลยวะลืมเลย โอเคแต่เราเอามาแทนนี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็นี่ นี่ได้ละ อู้นี่มันพีระมิดคลาสสิกนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเรามาลุยที่นี่ก่อนก็ได้ หรือเปล่าวะเฮ้ย ไม่คลาสสิกแล้ว <laughs> ขอเปลี่ยนคำพูด หรือว่ามันแค่แบบ rework นิดนึงวะ น่าจะพีระมิดธรรมดามั้ง ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยแฮะ แต่ก็มันน่าสนใจนะมันน่าสนใจแต่ไม่น่าไว้ใจแปลกดีว่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราค่อยๆลงไปนะโอ้ loot barrel เฮ้ย รอด ปลอดภัย หายห่วง เฮ้ย แย่แล้ว <laughs> อย่านะออกไป เฮ้ยง่ายว่ะ โอเคว้าวเหล็ก2ก้อน มีอาหารด้วยโอเคมาต่อไป signature แล้วมันจะมีไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เอ้า ไอ้พีระมิดขี้โม้นี่หว่า โอ้ เอาจริงดิคือไม่ใช่มีอะไรเลยโอ้ช่างมันเถอะ แหมอุตส่าห์วางเตียง safe จะดิบดีเลย ไม่มีอะไรเลย โดนต้มไหนดูแบบนี้ นี้ไปแล้ว ผมจะไม่วิ่งกลับทางเดิมนะแต่ผมจะดิ่งลงไปเรื่อยๆเลยกัน โอเคมาถึงบ้านใครก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ ว้าว โอ้มีเสียง villager ด้วยแปลว่ามีคนอยู่ ไหนดูซิมีน่าสนใจป่ะเนี่ย มีกล่องธรรมดานะ ที่น่าสนใจที่สุดก็คือนี่แหละ อันนี้เลยน่าสนใจสุดแล้วข้าวเนี่ย แหมถ้าเกิดมีหนังให้เยอะหน่อยก็ดีนะ โอเคมาทำความสะอาดให้ทำความสะอาดให้ อุ้ยว้าวขวานของฟรีแล้ว ขอเลยแล้วกัน ของฟรียังไงก็อร่อยหมด นี่แทนเลยดีแทนเลยดี แทนขวานนี้กันนะมีอะไรน่าสนใจอีก มาดูชั้น2ดีกว่าอุ้ยมีคนว่ะเวลเซน <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเคิร์ด ของฟรีของฟรีโอ้ผมได้กระเป๋าอ่ะ มีของมันน่ารู้จริงๆเลยมีแอปเปิลทองด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะลองเดินดูกระเป๋าแถวนี้ หาของคาเป๋าเลย โอ้โห ขอ save หน่อยนะลุงขออยู่ก่อน ขออยู่ด้วยคนผมอยู่แป๊บเดียวแหละ โอ้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ น่าขโมยกลับบ้านจัดแต่ยังไม่มีบ้านตอนนี้ หนัง เฮ้ย คุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างไล่ตามคุณอยู่อะไรแล้วไม่มีหรอก ไร้สาระน่า โอเค เดี๋ยวมาย่างปลารอเนี่ย ลุงไม่นอนอ่ะโอเคผมนอนด้านบนนะ โอเคลุงเอาเป็นว่าไว้ค่อยเจอกันนะถึงแม้เราจะรู้จักกันแค่คืนเดียวอะ ไม่ถึงทั้งคืนถึงทั้งวันด้วยซ้ำอะแค่คืนเดียวจริงๆอะเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับของฟรีนะไปละ นี่ก็ของทำเรือนะแต่ผมจะเอาไม้มากันนะ เฮ้ย ไอใหญ่ไอตัวใหญ่ ไว้ออกมาไม่ได้สิขอตีเนี่ยหมันไส้ เฮ้ยเฮ้ยมันฟาดเข้าไปแล้วไม่เห็นแรงเลย นี่ Dark Metal Dark Metal เก็บไปได้ ช่างมันนะเดี๋ยวไอ้ของเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลดแล้วเอาจริง ไปไหนดีวะเฮ้ยตรงนี้เหมือนบ้านเลยแต่เราไปดูตรงนี้ดีกว่านะ โอเคถึงแล้ว อู้ villager เนี่ย หมู่บ้าน villager ว่ะ แล้วไอ้ดำๆนี่คืออะไรเนี่ยมาด้วยกันปะเนี่ย ชิปเฟอร์กระโดดเจ็บหน่อยไม่เป็นไร มีบรรณารักษ์ด้วยว่ะ น่าสนใจ เฮ้ย โอ้ยสเกล ยิงฟรียิงฟรี แล้วไม่ summon golem วะไอ้พวกนี้ ไอ้นั่นพีระมิดคลาสสิกนี่นะสวยเลยตรงนี้ โอเค อู้ artifact ว่าอันนี้ทำให้เรา ขยับใต้น้ำได้แบบเหมือนอยู่บนบกอะ ความเร็วแบบนี้ ชึบ โอ้ว้าวความเร็วแบบนี้ ฟึบฟึบฟึบ ชึบฟึบ ซุกซักซิกแซก <laughs> ผมบอกเลยว่า skeleton ใน modpack นี้ก็ข้างน่ารำคาญเลยนะมัน runner โคตรน่ารำคาญอะไรเนี่ยคาบกระดูกด้วยอะไรมันวะ โซโล่อะ คาบกระดูกอ่ะคาบกระดูกอ่ะ นี่โอ้ย ยิงอย่างเดียวเลยมึงเนี่ย นะ โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย Badland Creeper อะไรนะโอเคผมพอสู้ได้อยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปเฮ้ยแล้วมันออกกลางแดดได้ด้วยเฮ้ยโอ้ย นี่ไงลงไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะน่าจะเป็นลานตีบอสป่ะดูสิ เฮ้ยเหมือนเป็น obby เลย <laughs> อะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผม mark ไว้โว้คือแบบโคตรเหมือนลานตีบอสอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา ทำ waypoint กันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าบอสป่ะนะเพราะฉะนั้นผมก็ใช้เป็นอันนี้แทนนะนี่ลูกศร ไอ้ลูกศรงงนะ โอเคไป side quest แล้ว ผมว่ามันน่าจะมาด้วยกันนะไอ้พวกนี้เนี่ย เป็น อะไรก็ไม่รู้ โอ้ แต่ที่รู้นะเรามา รู้หมู่บ้านนี้ก่อน ไม่ใช่หมู่บ้านดิแคมป์เนี่ยแต่ วิลเลเจอร์โคตรเยอะเลย
A few moments later.
นี่แหละพีที่เราต้องการคลาสสิก ชึบโอเคลงมาสะอาดมาก ดีแล้ว อันนี้ ขุดอย่างนี้กัน ฟึบฟึบ เฮ้ย บล็อกไปลงมาโดนนะ โอเค ขุดไปสวย ปลอดภัยแล้ว เอาละถึงมาแล้วเราจะได้อะไร เฮ้ยเราไม่ต้องการอันนี้ <laughs> เฮ้ย อ๋อมันติดไฟอ่ะ เฮ้ย มันระเบิดได้ไงอ่ะ ฮัลโหล ผมก็ทุบแผ่นมันออกนะหรือว่ามันโดนมานานแล้วแม่งดีเลยอะไรมันวะ <laughs> นี่ไง เฮ้ยมีห้องไปต่อด้วยอันนี้ไม่เคยเห็น แต่ก่อนอื่นเลยนะเราเก็บของ <laughs> เราจะโลภไปสุดเลยอ่ะนี่ได้เหล็กมานะได้เหล็กได้เหล็กได้เหล็กมาเหล็ก โอ้ย <laughs> สถานการณ์ยังจะมีกระจิกกระใจมาขุดแร่อีกไหม <laughs> โอ้มีทางไปต่อมีกับดักปะเนี่ย ชึบ นั่นไงว่าแล้ววายไม่มีทางหลงกลหรอก <laughs> โอเคทอง เฮ้ยมี spawner ว่ะ อ้าวขอฟาร์มหน่อยแล้วกัน โอเคขุดได้วะขุดถึงไหมเนี่ย เฮ้ยถึงโอ้โหพลังฟอสอย่า ใช้พลังฟอสขุด โอเคเทียง เทียงเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว โอ้โหมีกับดักปะเนี่ย ดู ธรรมดาเนาะ เฮ้ย Great Axe แต่ว่าทำให้ไอเทมมีโอกาสหลุดมือมีโอกาสหลุดมือนี่ผมก็ท้อแล้ว นี่ได้สู้แล้ว ปึ๊บถอยไปถอยจะเดินไปไหน ปึ๊บสแปมคลิกโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เราก็แข็งแกร่งกันนะเนี่ย ดาบ copper โอ้ curse แค่เห็นคำว่า curse ก็ไม่อยากยุ่งแล้วอันนี้ว่าทำธนูนะ power crystal เดี๋ยวถ้าเกิดมัน craft อันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน craft ยากก่อนถ้ามัน craft ยากผมจะเก็บมากันนะนี่ไง power crystal โอ้ใช้เพชรถามว่ายากไหมก็ยากนะแต่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะเอาจริงเลยมอถ้าเกิดธนูอ่ะผมมีธนูในฝันอยู่ว่าจะเอาอะไรนะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน แต่ที่รู้แค่ว่ามันจะต้องใช้ Netherite ingot อันนึงด้วยนะ ก็ไม่ธรรมดานะ โอ้ ชิวๆเว้ย ผมแม่ง มากับดวงว่ะ <laughs> รอดทุกสถานการณ์ <laughs> ตกใจหมดแม่งไงกำลังนี่เลย เฮ้ยอันนี้ตกใจจริงอันนี้ลูกสุดตัวเลย เฮ้ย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  ใจเย็นแม่เพิ่งชมตัวเองนะว่าโชคดี เดี๋ยว ออกทางไหนออกทางไหน ออก <laughs> ทางไหน อ่ะทางนี้ทางนี้ โอเค ติด <laughs> หัวใจ หัวใจจะวาย แม่งเลยเราต้องเคลียร์ เฮ้ยฉันว่ามาคุยกันหน่อยดีกว่านะ ไอ้นุ่ม ไอ้นุ่ม วายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันจุก มันจุก อะไร วายตีไม่ถึงตีไม่ถึง นี่ เฮ้ยเฮ้ย แขนแขนแขนดาบนี้มันตกยุคแล้วถึงเวลาใช้อาวุธที่ดีที่สุดแล้วต่อไปทำโต๊ะครับ โอเคนี่แหละ อาวุธในตำนานที่ผมใช้
Nice.
มาแล้วนี่เลย เราไปไหนต่อดี คิดไม่ออกเลยนะเนี่ยมีแต่ทะเลทรายแม้แต่ผมก็จะสำรวจต่อนะเพราะว่าไอ้ modpack นี้มันต้องตามหาดวงตาให้ครบนะไป The End นี่คือแบบมีแค่ Ender Pearl ไม่ได้นะเอ้ย Ender Eye ไม่ได้นะเราต้องมีตาให้ครบซึ่งที่นี่ก็มีตานี่อยู่ตาแห่งทะเลทรายนะ แต่เรื่องตรงนี้ผมยังไม่เจอนะแต่ผมเสียดายตรงนั้นมากเลยไอ้กล่องใต้เพชรเมื่อกี้ต้อง4กล่องอ่ะอาจจะมีดวงตาอยู่นะแต่คือมันระเบิดได้ไงวะผมยังงงเลยตอนนี้แต่ช่างก็เถอะ รอดก็ได้ก็บุญแล้วแต่ว่า ไม่มีอะไรเฮ้ย เอาละไอ้ตัวนี้ละ มาละอันนี้ตีไกลครับนี่ไงโคตรโกง <laughs> นี่ นี่ เอาไงเอาไงเฮ้ยนี่ไง นี่ไม่ต้องเดินไปไกลเลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปไกลเลย โอเคยังดวงดีอยู่แทนอะไรดี แทนเนี่ย ช่างมันเถอะ ไม่ใช้โอเคเราสำเร็จที่นี่แล้วไม่ต้องกลับมาแล้วต่อไปก็ไปหาป่าธรรมดาอยู่ดีกว่านะแต่ทรายไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่ โอเค ทอง ไม่รู้กัน แร่ผุดขึ้นมาได้ไงไม่รู้ โอ้ รวยแล้ว ลาพีชเอาหน่อย <sighs> เช้าแล้ว เราไปตามหาที่อยู่กันต่อดีกว่านะ part นี้ผมจะตามหาจนกว่าจะเจอที่อยู่นะ <laughs> ซึ่งกว่าจะเจอก็ยากแหละเพราะว่าผมเรื่องมากเนาะ โอเคเรา mark อีก นี่ side quest อีกแล้ว ไปไหนต่อดีว่า โซนนี้กันอะไรเนี่ยหัวกะโหลก โอเคพอมาถึงตรงนี้แล้วผมขออนุญาต skip รัวๆเลยแล้วกันนะคูณ100ไปเลยก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผมเจออะไรบ้างนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มออกทะเลแล้วเพราะว่าอยู่ทะเลทรายไปก็ไม่เจออะไรนะนอกจากทะเลทรายเหมือนเดิมนะผมก็เลยออกทะเลแม่งกันนะเผื่อเจอ biome ใหม่ๆบ้างซึ่งระหว่างทางนี่ผมก็ได้ loot มาบ้างนะก็เจอของดีเยอะเลยแหละ ง้อ โอ้ยอะไรอะไรอะไรมดกัด อุ้ยตรงนี้สวยนะ โอ้ทำเป็นเล่นไปนะตรงเนี้ย เฮ้ยหรือเราจะอยู่นี่กันนะ แบบบ้านอยู่ตรงหน้าผานั่นนะโอ้ภาพมาเลยอะ เดี๋ยวดูกันดูกันดูกันง้อมีที่รับ quest ด้วยว่ะ เราสามารถทำ quest ได้ดูดิเดี๋ยวดูดิโอ้โหวิวแบบเป็นไงล่ะดูสินี่ไม่พอมี waystone ให้อีกนี่ไงแล้วข้างๆก็มีป่านี่ดิเขาเรียกว่าป่าโกงกางนะมีป่าโกงกางไม่พอมีป่า jungle นะมีเหมืองทองนี้ด้วยนะไอ้เนี่ยของ create นะ มันสามารถเอาไปแบบร่อนเป็นทองได้อีกนะยังมี savanna อีกนะ biome นี้ผมว่าตรงเนี้ยมีแววว่ะ ผมว่าไม่น่าอยู่แล้วว่ะ ฟรีฟรี อ้าวตายง่ายเนี่ย เอาไง เอาไง เฮ้ยขโมยบัฟด้วย <laughs> เฮ้ยได้หน้ากากมันมาว่ะ เอ้ย คุณลุง คุณ Monster Hunter ขออนุญาตอยู่นี่ชั่วคราวไปก่อนแล้วกันนะโอเคก็เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับ part นี้นะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเราได้ที่อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็กดไลค์กดแชร์หรือว่าอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะเอาเป็นว่าไม่มีอะไรละเจอกันคลิปหน้าทุกคน bye bye นอนแล้ว